มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาธิตลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เชื่ออาจมีลาออกตามอีกเพียบ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่ กทม นายสาธิตปิตุเตชะ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แถลงลาออกจากสมาชิกพรรคด้วยเหตุผล สี่ ข้อว่า หนึ่ง สถานการณ์ของพรรคมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงอุดมการณ์เป็นอย่างมาก และจากที่มาร่วมประชุมรู้สึกว่าเป็นการประชุมเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคเหมือนกับรู้ผลมาก่อนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นทิศทางและแนวทางการเมืองของพรรคที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ตนเห็นว่าละทิ้งอุดมการณ์ของพรรคจะเห็นได้จากเหตุการณ์การจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมา มีการไปลงมติให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายก ทั้งที่พรรคมีมติแล้วว่าให้งดออกเสียง นั่นคือความชัดเจนว่าทิศทางของพรรคในเชิงอุดมการณ์ของพรรคเปลี่ยนแปลงไป สอง มีคนกลุ่มหนึ่งในพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญกับคำว่าพรรคพวกมากกว่า จุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจน และมากกว่าอุดมการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานของพรรค เราอาจจะเห็นทิศทางของการนำพรรคในทางนำพรรคอนาคตอย่างชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไร ทางการเมืองเพราะว่าปราศจากจุดยืนทางการเมืองไปแล้ว สาม ทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เปิดโอกาสให้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทั้งในประชุมมีผู้เสนอตัวลงสมัครหัวหน้าพรรค โดยต้องใช้การงดเว้นข้อบังคับ โดยใช้เสียง สามในสี่ส่วน แต่ปรากฏว่าไม่ให้ลงสนามเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นจึงถือว่าการเปลี่ยนแปลงของพรรคไม่เป็นไปทิศทางที่มีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจน แต่ใช้ความเป็นพรรคพวกมาตัดสินทุกเรื่องในการนำพาพรรค สี่ คนที่จะมานำพาพรรคไม่รักษาสัจจะวาจา อย่าว่าแต่เป็นผู้บริหารพรรคเลย เป็นนักการเมืองก็เป็นไม่ได้ เพราะคำพูดและสัจจะที่เราให้ไว้กับประชาชนในที่สาธารณะ เปรียบเสมือนนโยบายที่ต้องรักษา ดังนั้นถ้านักการเมืองที่มีคุณสมบัติแบบนี้ มานำพาพรรคผมเห็นว่าทิศทางในอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะถูกประชาชนลงโทษ ผมจึงตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคตลอดเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีความผูกพันกับพรรค และดูว่าคนที่จะบริหารพรรคนำพาพรรคไปสู่จุดไหน และจะติดตามเฝ้าดู ถ้ามีโอกาสก็พร้อมจะกลับมาร่วมงานกับเพื่อนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในโอกาสครั้งต่อไป นายสาธิตกล่าวค่ะ เมื่อถามว่าจากนี้จะไปทำงานการเมืองกับพรรคการเมืองไหนหรือไม่ นายสาธิตกล่าวว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะไปอยู่พรรคไหน แต่วันนี้ตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรค เพื่อการลาออกครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของตนคนเดียว และคิดว่าจะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่มีแนวความคิดตรงกัน ก็แล้วแต่จะตัดสินใจตนไม่ได้ชวนใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ